นักพระราชวังนะครับ ก็ได้มาติดต่อนะครับ เพื่อประสานงานเกี่ยวกับช้างเชือกนี้ว่ามีลักษณะนะครับ
ครับก็ทางเราก็ ยื่นตามขั้นตอนตามระเบียบที่หน่วยงานราชการแจ้งมานะครับ โดยทางเรายื่น หนัง
ลงโทษไว้ในมาตรา 21 ว่าผู้ใดมีช้างสำคัญสีประหลาดหรือสีเนียม แล้วปล่อยเสียหรือปิดบังซ่อน นะครับ ที่ผ่านมาทางบริษัทเองมิทราบว่าช้างเชือกนี้เข้าลักษณะสำคัญนะครับ จนได้มีเจ้า ครับ 7 ประการก็มีทั้ง
เอาบอกให้เข้ามานี่เลยได้เลยมาแล้ว
ที่โดดเด่นที่สุดเลยนะครับ ก็คือ ขโมย ครับขโมยสูงหน้าใหญ่ นะครับ อ่อนนุ่มทั้งตัวนะครับท้ายต่ำนะครับ ลักษณะท้ายต่ำนะครับหางยาวนะครับ ขนอ่อนละเอียดนะครับ ถ้าได้สัมผัสจะทราบว่า ที่
ถ่ายเป็นช่ออะไรก็ได้มาตั้งโต๊ะ
ได้ ตรงไหน มากับฟัน
เข้าไปเดินใกล้ๆเตะปั๊บ
พี่กินไม่ดิ
ใครยัง